สวัสดีชาวสะเดาแล้วก็ประชาชนทุกท่าน ผมเสริมพันธ์ นิลละอองนะครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินครับ ผมเป็นเด็กสะเดาตั้งแต่กำเนิด โดยมีคุณพ่อ เรวัตนิลละออง คุณแม่จิราพรนิลละออง คุณพ่อก็อดีตก็เป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียนเทศบาลหนึ่งของของเทศบาลสะเดานะครับ ก็ผมก็โตมาจากที่สะเดา แล้วก็เรียนชั้นประถมก็ยังเรียนอยู่ที่โรงเรียนกฤษณาวิทยานะครับ หลังจากจบประถมที่โรงเรียนกฤษณาวิทยาแล้ว ผมก็มาศึกษาต่อระดับมัธยมที่โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยจนถึงมศห้าสมัยนั้นมศห้านะครับ แล้วก็ จบออกมาจบแล้วก็ไปต่อ รามคำแหงมหาลัยรามคำแหงในคณะนิติศาสตร์นะครับ นั่นคือการศึกษาในในในช่วงช่วงช่วงแรกนะครับ พอตอนหลังพอมารับราชการก็ได้ศึกษาต่อที่นิด้านะครับนิด้าคณะรัฐศาสนศาสตร์ ก็จบปริญญาโทที่ที่นิด้ามานะครับ ตอนนั้นก็ประมาณปี สี่สิบ ตอนนั้นก็คือทำงานแล้วทำงานแล้วนะครับ
ค่ะ หลักคิดในการดำเนินชีวิตค่ะ
จริงๆจะเป็นคนที่เรียบง่ายแล้วก็จะถือหลักอยู่เสมอว่าเราต้องเป็นผู้ให้โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนก่อนนะครับ ก่อนที่จะเรียกร้องเป็นผู้รับนะครับ ถ้าเราให้โดยเราไม่หวังผลตอบแทน เราจะทำให้ชีวิตเราอ่ะ จะไม่เป็นทุกข์ จะไม่กังวล
ค่ะ
จะไม่ซีเรียสกับเรื่องต่างๆนะครับ
ค่ะ
การที่ให้นี้ไม่ใช่ให้ทุกอย่างที่ที่เรามีให้ที่ที่เราสามารถให้ได้
ค่ะ
นะครับ โดยการที่จะเป็นการให้น้ำจิตน้ำใจให้การช่วยเหลือต่อต่อบุคคลต่างๆ ถ้าเรามีโอกาสที่เราจะทำได้เราก็จะทำอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็พยายามคิดทุกอย่างเป็นคิดบวกนะ เราจะไปคิดในแง่ลบไม่งั้นเดี๋ยวชีวิตมันก็จะไปผูกพันนะครับ ว่าจะต้องหวังสิ่งนั้นหวังสิ่งนี้ แล้วมันจะกลายเป็นทุกข์ในในการทำงานในในชีวิตส่วนใหญ่ก็จะยึดยึดหลักตรงนี้เป็นเป็นหลักใหญ่นะครับ เป็นหลักใหญ่
ค่ะ ทราบว่าจะเกษียณอายุราชการในปีนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ผมจะเกษียณอายุราชการเนี่ยอีกเดือน
ค่ะ
<laughs> อีกเดือนนิดๆเนี่ยกันยาสองห้า หกห้านะครับ ผมเกิดศูนย์ห้าผมเกิดศูนย์ห้านะครับ
ค่ะ
ก็ก็จะเกษียณอายุราชการในตำแหน่งรองผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน
ค่ะ ยังแข็งแรงอยู่เลยนะคะ ก็อยากทราบว่าดูแลสุขภาพยังไงบ้าง
เพราะผมตั้งแต่เด็กๆเลยครับ
ค่ะ
ผมเป็นคนชอบออกกำลังกาย
ค่ะ
เล่นกีฬาสมัยก่อนก็ อยู่ โรงเรียนกฤษณาหรือหรือสมัยมัธยมอะไรจะชอบบาสเกตบอล
ค่ะ
นะครับก็ร่วมทำกีฬาบาสเกตบอลกับเทศบาลตำบลสะเดามาเป็นระยะเวลาประมาณ ยี่สิบ ปี ร่วมทั้งสนับสนุนส่งเสริมให้กับเด็กเยาวชนจัดกีฬาบาสเกตบอลจำได้ตั้งแต่สมัยท่านสมศักดิ์
ค่ะ
ลิศกุลเนาะท่านนายกโกเสงคือพี่ชายคนหนึ่งที่ทุ่มเททุ่มเทในด้านกีฬาให้เยาวชนหันมาเล่นกีฬาโดยเฉพาะบาสเกตบอลในสมัยนั้นผมจำได้ว่าท่านสร้างอัศจรรย์
ค่ะ
จากที่ว่าสนามปูนธรรมดาสร้างอัศจรรย์จนกระทั่งท่าน หางบประมาณมาลงเป็นโรงยิมได้แล้วผมติดตามข่าวอยู่เสมอทุกวันนี้ก็ยังภูมิใจว่าเทศบาลสะเดาให้การสนับสนุนบาสเกตบอลมาอย่างต่อเนื่องทุกวันนี้ก็มีการแข่งขันโดยเฉพาะที่ทราบมาท่านนายกวัชพลก็สานต่อตรงนี้ก็ก็มีการจัดบาสเกตบอลอยู่ล่าสุดผมก็ยังไปดูนะไปดูเมื่อตอนเมษาตอนนั้นนะตอนซึ่งเป็นประเพณีของสะเดาจัดมาตรงนี้ก็ก็ก็เพราะเราเป็นคนชอบกีฬาและเราออกกำลังกาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับทุกวันนี้ก็จะออกกำลังกายอยู่ทุกวันจะเป็นการเดินซะส่วนใหญ่
ค่ะ
นะเดินวันหนึ่งประมาณ สามสี่ กิโลก็เกือบเกือบเกือบชั่วโมงอะไรอย่างนี้ถ้ามีถ้าไม่ติดภารกิจอะไรจะออกกำลังกายทุกวันฮะ
ค่ะ ค่ะ
นอกเหนือจากการออกกำลังกายแล้วเรื่องอาหารก็สำคัญ นะครับก็ในช่วงระยะพอเราเริ่มห้าสิบเนี่ยอาหารนี่เราต้องเราต้องควบคุมหน่อย
ค่ะ
จะได้ไม่ได้มากน้อยเท่าไหร่แต่เราต้องควบคุมนะครับเราต้องควบคุมเราพออายุมากขึ้นอย่างเช่นประเภทแป้งเราก็กินน้อยลงประเภทไขมันประเภททอดเราก็กินน้อยลงหลักๆก็คือตรงนี้การออกกำลังกายและการควบคุมอาหารแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อารมณ์ด้วยผมเป็นคนไม่ค่อยซีเรียส
ค่ะ ค่ะ
เป็นคนชอบสนุกสนานนะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรื่นเริงหลายคนก็บอกว่าไม่เคยเห็นผมโกรธใครแต่จริงๆแล้วก็บางทีเราก็ไม่รู้จะโกรธไปทำไม
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าชีวิตมันมันต้องดำเนินต่อไปนะคิดในทางบวกและทำทุกอย่างให้มันสมดุลที่สุดนะครับ
ค่ะ ในฐานะที่เป็นชาวสะเดาแต่กำเนิดอะนะคะ อยากให้เมืองสะเดาเนี่ยพัฒนาไปในด้านใดบ้าง ค่ะ
คือจริงๆสะเดานี้ ผมภูมิใจในเป็นคนสะเดาและภูมิใจในประชากรสะเดานะครับซึ่งมีหลายเชื้อชาติที่อยู่ร่วมกันจะจะเป็นไทยพุทธ
ค่ะ
ไทยจีนมุสลิม
ค่ะ
คริสต์ก็ยังมีฮะอย่างเช่นที่ทับโกก็ยังมียังมีโบสถ์คริสต์
ค่ะ ใช่ค่ะ
แสดงว่าชุมชนของสะเดาเนี่ยโดยเฉพาะในเขตเทศบาลสะเดาเนี่ยเป็นชุมชนที่น่าอยู่อยู่กันด้วยความรักความสามัคคีไม่ได้แบ่งชนชั้นไม่ได้แบ่งเชื้อชาติ
ค่ะ
สิ่งที่อยากเห็นนะครับยิ่งตั้งแต่สมัยไหนแล้วล่ะ
ค่ะ
คือการศึกษา
ค่ะ
ผม ไม่รู้นะแต่ผมคิดว่าเราจากสะเดา มาหาดใหญ่สี่สิบกว่ากิโลแต่ทำไมการศึกษามันถึงต่างกันเยอะ ทำไมเด็กสะเดาถึงมุ่งเข้ามาสู่หาดใหญ่
ค่ะ
มาเรียนที่หาดใหญ่ สะเดาก็มีโรงเรียนหลายๆโรงเรียนนะครับจริงๆก็อยากฝากท่านนายก โดยเฉพาะโรงเรียนของเทศบาลซึ่งมีตอนนี้สามโรงเนาะ
ค่ะ
ก็ตรงนี้อยากจะพัฒนาโดยโดยโดยเราต้องมียุทธศาสตร์เราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
นะครับคือทำต่อยอดให้ได้ส่งยอดให้ได้แล้วก็ โรงเรียนขันชัยก็ต้องเป็นโรงเรียนที่เด็กสะเดา เป็นจุดหมายปลายทางที่พึ่งอย่างหนึ่งเนาะ
ค่ะ
เราเราต้องพัฒนาแต่โดยเฉพาะถ้าเรามาคิดถึงตั้งแต่อนุบาลจนถึงชั้นประถมที่เทศบาลจะได้มีบทบาทในการส่งเสริมการศึกษาตรงนี้ผมก็ฝากท่านนายกว่าเรื่องเรื่องการศึกษานี้มันจะเป็นเรื่องสำคัญเพราะการสร้างคน เอ่อให้มีความรู้
ค่ะ
มันจะ ทำให้สังคมเราจะเจริญขึ้นทุกคนจะได้ร่วมกันกลับมาพัฒนาสะเดานะครับในในหลายๆด้าน
ค่ะ
ส่วนด้านสาธารณูปโภคก็ก็ดูแล้วก็ก็ ค่อนข้างที่จะ ไม่แพ้ที่อื่นนะ
ค่ะ
จะเป็นถนนหนทางจะเป็นเอ่ออะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูแล้วมันไม่ด้อยกว่าที่อื่นนะครับแล้ว อีกอย่างหนึ่งการ ดูแลผู้สูงอายุ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้สังคมไทยเนี่ยจะเข้าไปสู่ผู้สูงอายุมากขึ้น
ค่ะ
ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญและเป็นเป็นภาระที่ที่หนักของท้องถิ่นมันจำกัดด้วยงบประมาณด้วยแล้วมันจำกัดด้วยด้วยอำนาจหน้าที่ด้วยพอดีก็อยู่ตรวจเงินแผ่นดินก็จะรู้
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่เราทำอย่างไรเราเราต้องคิดเราต้องคิดว่าทำอย่างไรให้ผู้สูงอายุของของเราเนี่ยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีผมคิดว่าตรงนี้มันเป็นสิ่งสำคัญของท้องถิ่น
ค่ะ
นะครับในขณะที่ว่าเราเป็นท้องถิ่นที่
ค่ะ
สาธารณูปโภคเราก็ค่อนข้างที่จะอิ่มตัวแล้วเราควรเอางบประมาณมามาส่งเสริมมาพัฒนาในด้านนี้เพื่อให้คนสะเดามีคุณภาพชีวิตที่ดี
ค่ะ ค่ะ สุดท้ายค่ะ อยากให้ฝากข้อคิดถึงชาวสะเดาค่ะ
ผมคนหนึ่งเป็นคนสะเดา และวันนี้ก็มา เติบโตในระบบราชการที่ที่ก็เป็นผู้บริหารระดับสูงนะของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน
ค่ะ
ผมก็อยากฝากข้อคิดว่าชาวสะเดาทุกท่าน และไม่ใช่เฉพาะผมนะหลายๆท่านที่ไปทำคุณงามความดีคุณประโยชน์ให้กับบ้านเมืองในระบบราชการ
ค่ะ
ใน เอกชนนะครับคือหลายๆอย่างตรงนี้ผมภูมิใจและผมผมคิดว่าไอ้สิ่งนี้แหละมันจะเป็น
ค่ะ
จุดที่ว่า ทำยังไงว่า เราจะเอาสิ่งเหล่านี้มาเผยแพร่ให้กับเยาวชนในสะเดาได้ทราบ
ค่ะ
นะฮะไม่ไม่ใช่เฉพาะผมนะที่ที่นะหลายๆท่านก็โตไปถึงอธิบดี
ค่ะ
หรือหรือหรือโตไประดับนายพล
ค่ะ
อะไรอย่างนี้เราก็มีแต่แต่สิ่งเหล่านี้ถ้าเราสามารถที่จะรวบรวมแล้วเรามาส่งเสริมทั้งด้านธุรกิจดูเรามีโรงงานถาวรอย่างเงี้ยซึ่งท่านก็เป็น
ค่ะ ค่ะ
บุคคลหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจและเป็นคนสะเดา
ค่ะ
และท่านก็ส่งเสริมกิจกรรมต่างๆสาธารณะของสะเดามาตลอดอย่างเงี้ยเราเราควรเราควรสื่อสารอะไรให้ให้มากกว่านี้เพื่อปลูกฝังว่าคนสะเดารักบ้านเกิดคนสะเดาต้องกลับมาช่วยสะเดาตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับว่าเอ่อทำยังไง
ค่ะ
กระทั่งผมก็ทราบว่าการกีฬานี้ก็ยังมีนักนักฟุตบอลของเทศบาลด้วยนะเด็กๆที่เติบโตไปถึงระดับชาติ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เล่นเป็นอาชีพอย่างเงี้ยเราทำยังไงให้มันเป็นเป็นสตอรี่
ค่ะ
แล้วก็ให้เด็กเขาได้มีโอกาสได้ศึกษา
ค่ะ
แล้วเขาจะวาดความฝันของเขา
ค่ะ
นะครับถ้าเป็นไปได้ในการศึกษาส่วนหนึ่งที่เราจะต้องเอาเอาประวัติของของของบุคคลเหล่านี้ที่เป็นคนสะเดา
ค่ะค่ะ
จบจากโรงเรียนเทศบาลจบจากโรงเรียนกฤษณาหรือแม้กระทั่งจบจากเสนพงศ์ตอนนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะไปพัฒนาเป็นใหญ่เป็นโตแล้ว เอ่อเป็นนักธุรกิจก็ระดับแนวหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้าเรามาทำตรงนี้ให้มันเป็นสตอรี่แล้วก็ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาเป็นแบบอย่าง
ค่ะ
นะครับผมคิดว่า สิ่งนั้นน่าจะเป็นสิ่งที่ที่ที่ดีแล้วก็เราก็ต้องพยายามอย่าให้เด็กมันไปอยู่กับยาเสพติด
ค่ะ
กับการพนันนะครับเราเราเราต้องถ้าเราช่วยอะไรที่ที่ทางเทศบาลหรือหน่วยงานการช่วยได้เราต้องตระหนักตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ สะเดามันเป็นเมืองใกล้ ใกล้กับเขตแดนเนาะกับด่านนอกเมืองชายแดน
ค่ะ เมืองชายแดนค่ะ
ทำอย่างไรให้พัฒนาว่าสะเดามีจุดที่ว่าจะเป็น การท่องเที่ยวที่เป็นจุดไฮไลท์สักจุดหนึ่งอย่างเช่นตอนนี้เราเริ่มมีเขาเล่ที่ไปดูทะเลหมอก
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะมีพุทธอุทยานเขาเล่อย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ในอีกมิติหนึ่งเราก็สามารถส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวตรงนี้
ค่ะ
ไม่ใช่สะเดาแค่ทางผ่านจากด่านนอกแล้วไปหาดใหญ่จากด่านนอกแล้วไปหาดใหญ่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เราถ้าเราคิดพัฒนาตรงนี้แล้ว ประชากรสะเดาจะมีรายได้เพิ่มขึ้น
ค่ะ
เด็กมันก็จะกลับมาทำงานในในหลายๆมิตินะผมคิดว่าตรงนั้นมันก็เป็นสิ่งสำคัญก็อยากฝากตรงนี้ไว้ว่าผู้ที่
ค่ะ
มีตำแหน่งหน้าที่หรือมีหน้าที่ที่ที่จะต้องทำตรงนี้นะครับก็ก็เป็นกำลังใจแล้วก็ท้ายที่สุดก็
ค่ะ
ก็ภาวนาตนนะฮะว่าจากความรู้ความสามารถที่มีก็ยินดีที่จะนำมาพัฒนาท้องถิ่นบ้านเกิด
ค่ะ ค่ะ
ถ้าทางเทศบาลสะเดามีอะไรที่ให้ผมได้ที่สามารถช่วยเหลือได้ผมก็ยินดีนะครับยินดีที่จะกลับไปเพราะยังไงเราต้องตอบแทนคุณแผ่นดินนะครับผมก็
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะประวัติจริงๆคุณพ่อผมก็เคยเป็นประธานสภาด้วยนะ
ค่ะ
ก็ก็ก็ท่านก็ทุ่มเทกับสะเดามาทั้งชีวิตเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับก็ก็ตรงนี้ก็จะฝากไว้นะครับ
ค่ะ สุดท้ายนะคะ ในนามของทางเทศบาลเมืองสะเดานะคะ ซึ่งได้รับเกียรตินะคะ จากท่านเสริมพันธ์ นิลละอองนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ